ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ พระเป่งสี ไอ้ขอฝากทักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ
คุณแม่คนสวยเรียนเชิญนะจ๊ะเรียนเชิญจ้ะ
ไอ้นี้จากบ้านนามาน้องหวังประคองความรักให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือติว่าอายยากจนคนบ่ มี
สาวอายุ20 หอยเสีย
ไอจะหา ทองมาขอแต่ง ถ้าดอกแพงอายพร้อมจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ยาวไป ถ่ายรูปไปที่ระลึกนะครับตอนนี้
สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์มารีวิวนะครับ 4x4 นะชุดนี้ก็เป็นเซตแนวแบบตู้กลางแจ้งนะครับกระแทกข้างนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นตู้งานกระแทกข้าง 18 นิ้วนะครับตัวเต็มของเรานะตัวนี้โฟเมกาน้ำเงินนะครับลูกค้าก็จัดแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปจัดส่งลูกค้ากันนะครับหูยกเหล็กนะครับขอบเหล็กนะครับไม้อัดแท้ 20 มิลสำหรับตู้เบสนะครับผมตะแกรงปั๊ม โลโก้ Storm Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะฮะดอก Storm นะโฟเมก้าจะหุ้มด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับผมส่วนด้านหน้าด้านหลังจะ พ่นเม็ดสีระเบิดนี่ครับใหญ่ๆแบบนี้นะครับสำหรับตู้กลางนะครับวันนี้ก็มาด้วยตู้กลางเบิ้ล 2x2 นะครับดอก 15 นิ้วนะครับผมกลางและแหลมจรวดอีก 2 ดอกนะครับทุกอย่างจะเป็น Storm Sound System ทั้งหมดเลยนะครับดอกแหลมตู้นะครับผม Power pre นะครับผมชุดนี้นะครับเบส4นะครับ1 2 3 4 กลางนะครับใบละ2นะครับ1 2 3 4แหลมอีก4 1 2 3 4 กลางก็ตะแกรงปั๊มนะครับตัวสวยของเรานะครับ แล้วก็ power นะครับ 2,000 วัตต์นะครับขับเบสนะครับข้างละ2ใบนะครับ 1,200นะครับขับกลางแหลมนะครับกลางแหลมข้างละใบนะใบหนึ่งก็จะมีกลาง2แหลม2กลาง2แหลม2นะแล้วก็ pre cross 2ทางนะครับ955 1ตัวนะชุดนี้จบ 69,000 บาทนะครับให้ลูกค้าไปนะ 69,000 บาทก็พร้อมเปิดแบบนี้เลยนะครับก็ อันนี้ เริ่มต้นให้ลูกค้านะครับว่าสำหรับคนที่แบบอยากได้เปิดในบ้านข้างบ้านรับงานเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ก็คือ 4x4 เนี่ยสามารถรับงานสบายๆได้แล้วนะครับผมก็จะร้องเพลงจะเครื่องไฟนะครับจะดนตรีได้หมดเลยนะครับสำหรับชุดนี้ 69,000 ส่วนอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับลูกค้าอยากได้ mix ได้ cross ได้ปลั๊กไฟไมค์ลอยอะไรพวกนี้ก็ต้องเพิ่มเติมเอา 69,000 เนี่ยนะครับลูกค้าได้ไปทั้งเซตนะได้เปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูสายต่อด้านหลังนะครับ ชุดนี้สายต่อด้านหลังนะครับ จะเป็น Storm นะครับ Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมเลยนะครับแท็บ นะครับสาย VCT นะครับผมให้ไปครบจบนะครับผมอันนี้ลูกค้าพิเศษมาให้แยกกลางกับแหลมนะเพราะว่าบางทีลูกค้าบอกเอาไปเล่น3ทางนะครับแต่ถ้าเล่น2ทางเราก็พ่วงกลางเข้าไปหาแหลมได้เลยนะครับแต่ถ้าจะเล่น3ทางเราก็ไม่ต้องพ่วงกันเราก็อันนี้กลางอันนี้แหลมนะอันนี้ด้านหลังจะเป็นสีระเบิดนะครับผมสำหรับ 69,000 ถือว่าสเปคเนี่ยครับ18 นิ้วโครงหล่อนะครับตัวนี้18 นิ้วโครงหล่อ 1,200 วัตต์ส่วนกลางนะเป็น500 วัตต์แหลมจรวดตัวนี้ยังไม่มี network นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมายิบย่อยให้ก็ได้นะครับว่าราคามันยังไงแต่ละอย่างนะเผื่อบางท่านนะมี power อยู่แล้วอยากได้แต่ตู้เบสหรือว่าอยากได้ตู้กลางอ่ะผมมาที่ตู้เบสก่อนนะตู้เบสตัวนี้เราจัดโปรอยู่นะครับตู้เปล่านะครับตู้เปล่าก็จะได้ไปครบเลยนะครับ Speakon ขอบเหล็กคูยกเหล็กตะแกรงโลโก้สีนี่เลือกได้นะครับเป็นเซตแบบนี้เลือกสีได้นะครับผมตู้เปล่าตอนนี้เราจัดโปรอยู่ใบละ 4,500 นะครับงานตัวเต็มนะ18 นิ้วตัวเต็มโฟเมก้านะครับ 4,500 บาทนะครับสำหรับตู้เปล่านะครับใส่ 18 นิ้วได้ทุกดอกนะครับสูง 60 ลึก 60 กว้าง 80 บาท80 เซนนะครับสำหรับ 18 นิ้วนะใครเอาพร้อมดอกก็ดอก 3,000 บาทนะโครงหล่อ 1,200 วัตต์ของเรานะครับก็เป็นดอก Storm นะครับถ้าดูนะครับจะมีโลโก้คำว่า Storm เหมือนดอกเสียงกลางนี่เลยครับ จะแปะ Storm เรียบร้อยนะครับเป็นดอกแบรนด์ของเรานะครับผมดอก 3,000 บาทตู้ 4,500 ก็ใบละ 7,500 หรือว่าคู่หนึ่งนะตู้เบสนะครับ ตู้เปล่าคู่ละ 9,000 นะครับตู้พร้อมดอก 15,000 นะครับคู่หนึ่งนะครับอันนี้ไม่รวมค่าส่งนะครับผมมาตู้กลางลูกค้าถามมาเยอะตัวนี้ก็เป็นตัวเต็มตะแกรงปั๊มแล้วนะแต่ก่อนจะเป็นตะแกรงตัดตัวนี้เราก็เล่นลายเป็นตะแกรงปั๊มให้เรียบร้อย มีรูลมซ้ายขวานะจะเอากลางอย่างเดียวก็ได้ราคาเดียวกันเพราะผมทำเท่ากันหรือว่าจะเอา12นิ้วก็ได้ราคาเท่ากันขนาดเท่ากันนะครับผมอันนี้ผมแจ้งตู้กลางก่อนอ่ะตู้กลางนะครับแบบนี้นะโฟเมก้าขอบเหล็กตะแกรงปั๊มแบบนี้ใบละ 4,000 นะตู้เปล่านะครับตู้เปล่าใบละ 4,000 ส่วนลูกค้าจะใส่ดอกก็นะครับดอกเริ่มต้นดอกละพันนะครับกลางพัน 1,000 2,000 แหลมนะคู่ละพันนะฮะก็ 3,000 เท่ากับตู้กลางเนี่ย เริ่มต้นใบละ 7,000 นะครับส่วนใครจะอัพเป็นโครงหล่ออัพใส่ network อันนี้ก็ต้องแพงขึ้นไปอันนี้ผมเริ่มต้นก่อนนะตู้เปล่าเนี่ย 4,000 พร้อมใช้เนี่ย 7,000 สำหรับ คนที่เอาตะแกรงปั๊มนะครับผมใครไม่เอาตะแกรงปั๊มก็ เป็นตะแกรงธรรมดาตู้เปล่าก็อยู่ 3,500 นะครับผมใส่ดอกก็เริ่มที่ 6,500 นะครับเพราะตะแกรงธรรมดาก็จะถูกตะแกรงธรรมดาคือจะเป็นตะแกรงเงี้ยนะครับไม่มีลวดไม่มีลายอะไรทั้งนั้นนะครับผม ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับผมเราก็จัดให้นะก็คร่าวๆแบบนี้นะครับอย่างชุดนี้ก็เฉพาะตู้เบสนะครับ 30,000 นะตู้กลางอีก 14,000 นะครับก็อยู่ 40,000 กว่าบาทนะพี่ก็ได้ชุดตู้แล้วนะครับ 40,000 กว่าบาทได้4x4 แล้วนะครับผมนะส่วนสีนี่เลือกได้เลยนะครับเหลืองเขียวแดงส้มน้ำเงินชมพูดำนะผมทำให้ได้หมดนะครับสำหรับตู้นะมางาน power นะครับผม pre ตัวนี้นะครับ Storm 955 นะครับตัวนี้ 2,500 บาท 2 ทางนะครับแยกเบสแล้วก็กลางแหลมรวมนะจะเป็น pre 2 ทางมีบลูทูธนะครับสำหรับ 955 ตัวนี้ 2,500 power 1,200 วัตต์ประกอบตัวนี้ 8,900 นะครับผมแล้วก็ power ประกอบ 2,000 วัตต์ตัวนี้ 14,500 นะเบ็ดเสร็จรวมกันแล้วจบอยู่ประมาณ 70,000 นะครับยังไม่รวมสายต่ออะไรทั้งสิ้นนะฮะสายต่อก็อีกประมาณ 2,000 นะครับผม ก็ตีไปประมาณ 72,000 นะครับแต่พอเรามาจัดเซตให้ลูกค้าเราก็ลดเหลือ 69,000 นะครับบางคนถามว่าเอาไอ้นู่นออกไอ้นี่ออกผมขาดทุนนะครับแต่ว่าเราเน้นเป็นเซตราคาย่อยเราก็แจ้งไปแล้วนะครับไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองโทรเข้ามาสอบถามนะวันนี้ก็รีวิวเดี๋ยวไปจัดส่งลูกค้าใกล้ๆนี่ครับ ใกล้ๆเรานะก็ลูกค้าบอก 4x4 เอากลางแหลมรวมนะครับแต่ว่าต่อช่องแยกไว้ให้หน่อยเผื่ออยากเล่นแยกก็ กลางของใครแหลมของใครแต่ถ้าอยากเล่นรวมก็พ่วงกลางขึ้นไปหาแหลมแค่นั้นเองนะเราก็ตัดความถี่ที่ปีคอร์สเอานะครับผมสำหรับตัวนี้18นิ้วนะเราก็รับจัดหมดหรือใครแบบว่าอยากได้ horn นะครับก็โทรเข้ามานะครับอยากได้ horn 2ปาก แหลมเป็นกล่องแยกได้ไหมนะเราจัดได้หมดนะครับ นี่ครับสต็อกตู้แหลมตู้กลางเรานี่ครับตู้เบสนะครับ horn นะอยากได้แบบไหนก็ลองโทรเข้ามาอันนี้กลางนี่ค่ะกลางไม่มีแหลมเห็นไหมครับกลางไม่มีแหลมก็ราคาเดียวกันนะครับตู้เปล่านะครับ 4,000 บาทเนี่ย นะครับผมแต่มีแหลมมันก็คือขนาดมันเท่ากันหมดนะครับเราแค่ลดรูแหลมไปนะครับอยากได้ horn อยากได้กลางแหลมแบบไหนก็จัดได้นะครับหรือว่าอยากจะได้ถูกกว่านี้ก็อาจจะใส่เป็นตู้กลางแหลมแบบนี้ก็ถูกลงไปนะครับผมก็แล้วแต่งบแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับแจ้งผมมาได้นะครับอยากได้แบบไหนอันนี้ให้ดูคร่าวๆว่า 69,000 นะครับยังไม่ข้าม 70,000 นะพี่ก็ได้เปิดแล้ว power 2,000 วัตต์นะครับผมหรือว่าใครมีงบ 80,000 อยากจะอัพ power สักหน่อยอยากจะใส่ mix สักตัวไมลอยสักตัวนะครับหรือว่าจะใส่ดอกกลางเป็นโครงหล่อด้วยอันนี้งบมันแล้วแต่ลูกค้าแต่ละท่านนะครับ ผม ก็แล้วแต่ลูกค้าแต่ละท่านนะมีงบให้เท่าไหร่ผมก็จัดให้ได้ตามนั้นนะครับผมก็โปรโมชั่นกันไปนะ 69,000 ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงอะไรดูเพลง
กล่อมเพลินเพลยกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งพวงที่ขอคอนบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพร ไม่หอมไกลอย่างส
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะเปิดเพลงสาวหนังกลางแปลงนะครับก็เบอร์โทรตามด้านล่างเลยนะครับนี่ครับจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะ0825406540สามารถ add ไลน์ได้แล้วก็เพจ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมด้วยนะครับผมแล้วก็ YouTube นะวันนี้ก็ลาไปตรงนี้สำหรับ 4x4 นะครับผมแหลมอีก4นะครับผมก็จบสวยๆเดี๋ยวฟังเสียงสาวแล้วก็ลากันไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ